สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เช้านี้พวยขึ้นไลฟ์ สังเกตให้ดีว่าช่วงระยะหลังๆเนี่ย จะมีการขึ้นไลฟ์2 ครั้งเช้าเย็นนะคะ ไลฟ์แล้วก็พูดไป คุยไปชักชวนให้ FC ช่วยอุดหนุนอะไรอย่างนี้ไปนอกเหนือไปจากนั้นก็ลามไปพูดถึง เรื่องความขี้เกียจของหลานชายอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็มีเรื่องของแอดมินไปฟังกัน รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามค่ะ
แอดแนนไม่มาเลยครับแอดแนนไม่ได้มานะครับแอดแนนก็กลับไปดูแลน้องนับตังนะก็อยู่กับครอบครัวนะครับ แล้วก็ แอดแนนเขามี สวนยางเนาะสวนยางของแม่ยายเขาเนาะ นะครับเขาต้องกลับไปดูแลสวนยางนะเพราะว่า พ่อตาแม่ยายก็อายุเยอะแล้วนะครับ ก็อยากให้ลูกๆนะได้มีความรับผิดชอบเนาะสวนยางเขาเป็นสวนยางขนาดใหญ่เนาะของแอดแนนนะครับ ยางน่าจะเป็นพันๆต้นมั้งนะครับเขาต้องกลับไปกรีดนะครับกรีดยางนี่ก็เหลือเฟือแล้วเหลือกินแล้วนะครับ ถ้า ราคายางอยู่ที่ กิโลกรัมละ30 up เนี่ยนะครับ30กว่าบาท40กว่าบาทเนี่ยถือว่าอยู่ได้เลยแหละนะครับนะถือว่า ถ้ายาง 1,000 ต้นเนี่ยนะครับ กรีดยางรอบนึงก็จะได้นะถ้าราคา30เนี่ยกรีดยางรอบนึงก็จะได้เกือบหมื่นเป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นนะ เดือนหนึ่งขาย2ครั้งก็ได้ตั้ง20,000นะ ทำงานเป็นแอดมินบริษัทนะเงินเดือนก็ ไม่ได้ว่าจะเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับลุงช่างป้าสวนผักก็มีกำลัง ที่จะ จ่ายค่าจ้างวันหนึ่งก็300นะครับเดือนหนึ่งก็แค่ 9,000 เองนะครับ ถ้าขาดลาถ้ามาสายก็ไม่ถึง 9,000 เนาะ ถ้าไปกรีดยางเนี่ย นะครับฝนตกก็พักนะครับมันการพักผ่อนไปในตัวเนาะ นะ ฝนตกฟ้าร้องนี่ไม่ต้องกรีดนะครับนอนพักผ่อนสบายใจนะครับแต่เวลา ฝนไม่ตกก็ไปทำงานปกติก็ได้นะครับก็ได้เหมือนเดิมนะครับนะการ กรีดยางอยู่ที่ความขยันเหมือนกันนะครับอยู่ที่ความขยันความอดทนเหมือนกัน นะแอดแนนก็คงไม่ได้มานะครับถ้าใครถามหาแอดแนนเนาะ
ค่ะในขณะที่ไลฟ์แล้วก็พูดถึงน่าจะพูดถึงบ่าวนุไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ก็มีคนถามถึงว่าทำไม แนนไม่มาหรืออะไรอย่างนู้นอย่างนี้จริงๆทุกคนดิฉันไม่เข้าใจเหมือนกันว่า FC ของเขาเป็น FC ภาษาอะไรไม่รู้เลยเหรอแนนไปตั้งนานแล้วนะ ถ้าคุณติดตามมาโดยตลอดคุณจะรู้ว่าแนนไปตั้งนานแล้วแต่เรื่องที่แนนออกไปเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเรื่องบ่าวนุกับ ใครล่ะบ่าวมืดที่ออกไปคือเหตุผลมันไม่ชัดเจนหรอก เพราะพูดแต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันในตอนที่แนนออกไปตอนแรกเนี่ย บอกว่าคือจะมาดูแลครอบครัว ห่างจากครอบครัวมานานกลัวครอบครัวมีปัญหาจะกลับไปดูแลครอบครัวแล้วก็มีการพูดกันถึงว่า สามีแนนเนี่ย ติดเหล้า เหมือนกับติดเหล้าติดผู้หญิงคือทำตัวเหลวไหล แนนคงต้องไปอยู่ใกล้ๆเพื่อที่จะไป control ควบคุมซึ่งเราก็เห็นความจริงนะคะเพราะว่าแนนเคยทำคลิป หลายคลิปพูดถึงเรื่องพ่อบ้านไม่มาด้วยตอนที่คลิปในสวนยางไป2 คนกับลูกแนนเนี่ยจะเป็นคนที่ทำคลิปแล้วจะใส่แคปชั่นที่ถูกด่าเยอะพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องเปรี้ยวเรื่องอะไรเรื่องในครอบครัวของตัวเอง แล้วก็คือพูดอะไรออกมาจะโดน FC ตำหนิอยู่หลายครั้งว่าเรียกแขกเรียกวิวไม่น่าเอาเรื่องออกมาพูดอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งในบรรดาคนที่ออกไปแล้วดูจะ happy แม้ว่าจะไม่ได้มีอะไรมากมายน่าจะเป็นวิวกับเต๋อ ดูเขามีความสุขดีเขาก็จะทำคลิปของเขามียอดวิวไม่มียอดวิวยังไงเขาก็จะทำคลิปไปหาผักไปเก็บจับปลาเก็บหอยเขาจะทำคลิปมาม่อแม่ของเขาไป ดูเขามีความสุข แต่แนนเนี่ย จะมีปัญหาในการทำคลิปอยู่เยอะเพราะว่าค่อนข้างที่จะ ออกดราม่าอยู่เรื่อยแคปชั่นทีไรมีปัญหา โกรธอะไรกับแอดเปรี้ยวแอดเปรี้ยวจะกลับมาแล้วดีใจจังเลยน้ำตาจะไหลอะไรอะไรทำนองเนี้ยเลยทำให้มีคนมาถามว่าเปรี้ยวจะไปไหนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้กรณี ของแนนเนี่ยตอนแรกบอกว่าต้องออกไปเพื่อที่จะไปดูแลครอบครัวเพราะครอบครัว คือพ่อบ้านเริ่มมีพฤติกรรมประหลาด ก็พ่อปู่แม่ย่าก็ตามให้กลับไป ดิฉันเซ็งกับไอ้พวยอย่างหนึ่ง เขาไม่ใช่พ่อตาแม่ยายค่ะ จะเรียกว่าพ่อตาแม่ยายไม่ได้พ่อปู่แม่ย่าถ้าเป็นภาคกลางก็คือพ่อผัวแม่ผัว ไอ้นี่บอกพ่อตาแม่ยาย คนบ้านที่แนนอยู่ด้วยเป็นบ้านของอยู่กับพ่อตาไม่ใช่อยู่กับพ่อตาแม่ยายอยู่กับพ่อปู่แม่ย่าเป็นบ้านของทางฝ่ายสามีเป็นพ่อแม่ของสามีเขาไม่เรียกพ่อตาแม่ยาย อย่างตาชาญยายสมควรเนี่ยถึงจะเป็นพ่อตาแม่ยายของไอ้พวย ไอ้พวยมันบอกว่ามันเกรด4ภาษาไทยอะไรของมันก็ไม่รู้ เอามาต่อเรื่องแนน ตอนแรกบอกอย่างนี้นะคะกลับไปดูแลครอบครัว ตอนนี้มีหลายคนเห็นแนนบ่นบ่นแล้วทุกคนก็บอกว่าทำไมไม่กลับไปอยู่กับลุงทำไมไม่กลับไปอยู่กับลุงกลับไปอยู่กับลุงสิมาลำบากอย่างนี้ทำไม ไอ้พวยก็เลยตอบว่า บ้านเขามีที่ดินเยอะ แนนก็เลยอยากจะออกไปกรีดยางได้เงินดีกว่า อยู่กับพวยเนี่ยได้เงินเดือน อย่างมากก็ 9,000 ถ้าวันไหนลายหยุด คือให้เป็นรายวันวันละ300คิดกันอย่างนั้น ไม่ได้ให้เป็นเงินเดือนฟิกนะคะให้เป็นรายวันมาทำงานก็ได้300ไม่มาทำงานหรือมาสายหักครึ่งวันอะไรก็ว่ากันไปก็จะหักเงินออกตรงนี้นะคะอย่างมากก็ 9,000 ที่ไอ้พวยมันพูดนะ ทีนี้ แต่ตอนแรกไม่ได้พูดแบบนั้น เขามีที่สวนยางเยอะแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นที่ของเขาเป็นของ พ่อปู่แม่ย่า สวนของแนนเองไม่รู้ว่าได้สวนมาอะไรเท่าไหร่ยังไงเขาก็ไปกรีดยางอยู่คนเดียว ไม่ค่อยเห็นแต่สามีเขาดูเหมือนจะต้องมีเงินเดือนประจำเป็นพวกป่าไม้หรืออะไรเนี่ยแหละก็คงต้องมีเงินเดือนประจำอยู่ แล้วก็มีสวนยางต้องกรีดแต่ตอนแรกไม่พูดแบบนี้แหละค่ะตอนนี้บอกว่าแนนไปเพราะว่าต้องไปช่วยกรีดยางยางราคาดีได้เงินดีกว่าเดือนหนึ่งก็ได้นู่น ต้นยางขนาดนี้ ขายทุก15วันก็ได้10,000เดือนหนึ่งก็ตั้ง 20,000 แต่ 20,000 อย่าลืมว่าเขามีกันกี่คนที่อยู่ในบ้านนั่นนะคะ แล้วมันตลกตรงนี้ตรงที่ว่า ถ้ากรีดยางได้เงินดีกว่า แนนมาดงดอกทำไมเอามาดงดอกทำไม พรากเอามาดงดอกเพื่ออะไร พากผัวพากลูกเขาเพื่ออะไรตอนนี้บอกให้กลับไปดูแลครอบครัวเพราะฉะนั้นดิฉันค่อนข้างจะมั่นใจว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างกับการทำงานของแนน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนนไปเนี่ยไม่ได้เจอกับไอ้พวยไม่ได้มีการบอกลาอะไร จริงๆมันควรจะมีการบายสีกันบ้างหน่อยไหมอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าจากกันด้วยดีจริงๆแต่ดิฉันมั่นใจว่ามีปัญหาอะไรนิดหน่อยแล้วตอนนี้ก็พอใครถามก็ได้แต่ออมอมแอมแอม หรือไม่จริงๆไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับแนนแต่มีปัญหาส่วนบริษัทเรื่องสภาพคล่อง งานไม่ค่อยมีแล้ว ก็เลยต้อง ให้ออกไปอย่างน้อยก็ save ได้อีกเดือนละ 9,000 จริงไหมคะ อย่างน้อย save ได้อีกเดือนละ 9,000 ดิฉันค่อนข้างจะมั่นใจว่าเป็นอย่างหลังคือให้ออก ไม่ใช่แนนขอออกไปกรีดยาง เขามาอยู่อย่างนี้แล้วเขาคง ไม่ขอออกไปกรีดยางอะไรอย่างนั้นหรอกค่ะ แต่เหมือนกับว่าช่องไม่ค่อยมีรายได้และการจ้างแนนเอาไว้ให้ถ่ายคลิปอะไรก็ไม่ได้ได้ประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่ ไม่คุ้ม กับการให้เงินเดือน 9,000 ก็เลยเอาออก ดิฉันค่อนข้างเชื่อในทฤษฎีนี้นะคะ
อย่าพูดเลยลุง นั่นลูกเขาเดี๋ยวก็มีประเด็นอีกเห็นลุงป้าหวังดีกับหลาน หลายๆคนแต่ สิ่งที่ได้รับ อ๋อครับก็พูดไปงั้นแหละนะครับก็พูดไปงั้นแหละนะครับ พูดไปแค่นั้นแหละนะครับนะ ถ้าเกิดเขาจะไปยังไงก็เขาก็ไปอยู่ดีแหละนะครับเราก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะครับ นะมันเป็นเรื่องของ อนาคตเนาะ โอเคนะครับ ลุงนี้ทำงานช่วยลุง เสือภาษาหรือจ๊ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นะถ้าช่วยก็ดีนะครับถ้าช่วยก็ดี นะครับ ถ้านุนี้ทำงานช่วยลุงเสือภาษาก็ดีนะครับ ถ้านุนี้จะทำงานช่วยลุงเสือภาษาก็ดีนะครับก็ดี นะ พอลุงช่าง ให้ นุนี้กลับไปอยู่ที่บ้านเนี่ย ก็เพราะเหตุนี้แหละนะครับก็เพราะเหตุนี้แหละนะอยากให้ นุไป ช่วยงานลุงเสือภาษานะครับซึ่งเป็นพ่อแม่เนาะ แต่ถ้าอยากจะมาช่วยงานที่ ลานปู่นะครับถ้าอยากมาช่วยงานที่ลานปู่ปาริจิตนะครับ นะก็มานะครับ นะก็ไม่ได้ห้ามนะครับอยากมาก็มา สวัสดีครับโรสซอรี่สวัสดีครับนะครับ อยากมาก็มาเนาะ นู่นนี่อยากมาเมื่อไหร่ก็มาได้นะครับไม่อยากมาก็ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็เป็น สิ่งที่ นู่นนี่เลือกที่จะมาหรือไม่มาเนาะ2-3 วันแล้ว2 วัน 3 วันแล้วนู่นนี่ไม่ได้มานะครับไม่ได้มาเข้ามานะ <coughs> คุณลุนีแอปเปิลจะไปไหนแล้วไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับไม่ได้ไปไหน ก็วันที่9เนี่ยวันที่9เขาก็จะกลับไป ช่วยไปละ วันที่9ก็จะกลับไป งานไปวัดแม่ป่ะนะครับไปกราบพ่อกราบแม่เนาะ พาแอดมินน้อยกลับไป ไหว้บรรพบุรุษนะ
ค่ะก่อนหน้านี้มีการพูดถึงว่ามีคนหาว่าแรงงานไม่พอก็เลยคนที่หาคือกูเองกูเองกูพูดเอง ว่ามึงขาดแรงงานชัยจากไปแน่นอนแล้วในแรงงานไม่พอมีงานหนักๆในตรงนั้นไม่มีคนช่วยก็เลยเรียกให้ มืดกับนุเนี่ยกลับมาช่วย สองคนนั้นไม่ได้อยากจะกลับมาเองหรอกครับเพราะถูกไล่ออกไปอย่างนั้นการออกไปของนุกับมืดก็ เรียกว่าอะไรล่ะ มีเงื่อนงำเหมือนกับของแนนเหมือนกันค่ะ คือตอนนั้นเขาไปเที่ยวกันและพวกนี้อยู่เฝ้าในนา พอก่อนวันที่พวกนี้จะกลับมาเนี่ย เด็กผู้ชายสองคนนี้ต้องออกจากนาไปก่อนไม่ได้อยู่พบหน้าค่าตากันนั่นก็คือได้มีคำสั่งไว้แล้วว่าเดี๋ยวต้องออกไปนะไม่ให้อยู่แล้ว ถ้าคุณรู้ว่า เด็กสองคนนี้ขี้เกียจคุณลากเขาเข้ามา อยู่ด้วยอะไร ทำไม ปัญหาก็คือจริงๆดิฉันมองว่าปัญหาก็คือว่ามืดเนี่ย มาแล้วคิดว่าตัวเองจะได้เป็นบาริสต้านุก็คิดว่าตัวเองจะได้อยู่ร้านกาแฟขายกาแฟอย่างเดียวไม่ต้องไปทำ กุลีอะไรอย่างอื่น ปรากฏว่ามันไม่ได้ขายกาแฟตอนกลางวันตอนเย็นต้องมาทำกุลีต่อ แล้วรายได้มันไม่มี ยอดวิวมันไม่มีค่ะ พักหลังๆเห็นไหมคะทุกช่องจะตกลงทุกช่องจะพูดเหมือนกันวิงวอน FC อย่าข้ามโฆษณานะคะอยู่ด้วยกัน4 นาทีค่ะ ยอดมันไม่มีคนดู ตั้งแต่คำพิพากษาออกมามัน drop ลงเรื่อยๆแล้วโดยเฉพาะมีกรณี อนุชิตหยดเดียวขึ้นมาเนี่ย มัน drop ลงเรื่อยๆเด็กหนุ่มสองคนก็คงมองว่ากูจะเอาอนาคตมาทิ้งไว้ในนาดงดอกเป็นกรรมกรแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่มีทางโด่งดังขึ้นมาได้เลยเพราะเขาไม่มี skill ในการทำ content content ของเขาคือการทำกุลี มันไม่มีอะไรอย่างอื่นไม่มีอะไรน่าสนใจจะมาพูดคุยให้คนฟังอยากฟัง โดยเฉพาะนุนี้น่าจะท้อแท้จากการที่ช่องถูกแฮ็กไป ช่องใหม่ก็ยอดติดตามก็ไม่มากยอดวิวก็ไม่มีทำอะไรก็ลำบาก เถิกเนี่ยให้เหตุผลว่าลุงเห็นว่า อยู่นี่สบายตื่นสายบางทีก็ไม่ออกมาเลยนอนกัน3 วัน 3 คืน ไม่ออกจากบ้านเลยไม่ออกมาช่วยงานไม่อะไรยังไงอยู่สบายเกินไปเพราะฉะนั้นก็ นู่นกลับไปอยู่ข้างนอกแล้วกันไปอยู่กับ ที่วังเยี่ยม ถ้าอยากจะมาทำคลิปมาทำคอนเทนต์จะมาช่วยก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจะได้รู้ถึงความลำบาก แต่ดิฉันมองอย่างนี้นะคะว่า มันเป็นไปได้ไหมคะใครที่ปิดบ้านนอนอยู่3 วัน 3 คืนไม่เปิดออกมาเนี่ย มีแต่พวก ขี้ยา ที่นอนได้ทั้งวันทั้งคืนค่ะ เป็นเรื่องนี้หรือเปล่าที่ทำให้ต้อง ไล่พวกนี้ออกไป มีคนไปฟ้องหรือเปล่าว่าระหว่างที่ที่ไม่อยู่ไอ้พวกนี้อะไรยังไงกัน มีคนไปฟ้องหรือเปล่าย่าชินี่ตัวดีเลย ไปส่องไปเห็นอะไรตรงไหนแล้วก็จะเอาไปฟ้อง นี่แหละค่ะเป็นเรื่องสัพเพเหระแต่มันสะท้อนให้เราเห็นว่าในนานั้นความสัมพันธ์ของเขาว่าไอ้ตุ้มโฮมตุ้มโฮมรักกันรักกันมันไม่มีอยู่จริงค่ะ แล้วมันสะท้อนให้เห็นจุดเริ่มต้นของความล่มสลายในนาดงดอก ช่องนู้นช่องนี้ออกไปทีละนิดทีละน้อย ไอ้ที่เหลืออยู่ก็กระหร่อมกระแหลมเต็มทีต้องวิงวอนอ้อนวอน FC ขอนั่นขอนี่อยู่กับย่าก่อนนะ4 นาทีนะนู่นนั่นนี่อย่าข้ามโฆษณานะเพราะมันอยู่ไม่รอดในขณะที่ ค่าใช้จ่ายโดยรวมมันยังเหมือนเดิมค่ะ ค่าน้ำค่าไฟโดยรวมมันยังเหมือนเดิม ถ้าแต่ละบ้านออกไปอย่างนี้ คนที่จะช่วย ลดทอนภาระส่วนกลางมันก็จะน้อยลง ถึงขั้นทวงเงิน ลุงพันว่ายังไม่จ่ายค่าไฟ ค้างค่าไฟมานานแล้ว ถึงขั้นต้องทวงเงินมันเห็นความล่มสลายจุดเริ่มต้นแห่งความล่มสลายค่ะ